สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้นะครับ ขอนำพาพี่น้องมาเว้าพูดคุย เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในเรื่องที่อุ๋งอิ๋งคิดบ่ผิดเลือกบ่ผิดครับพี่น้องที่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายๆ คนหลายๆ ท่านนะครับ อาจจะฮู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก่อนสิมาอยู่วงสาวน้อยนี่ครับพี่น้อง ได้มีเวลาหลายมื้อ เลือกว่าสิไปอยู่วงใด ในการเป็นนักร้องหมอลำ แต่ด้วยเหตุผลอิหยังก็ตามซ่างครับพี่น้อง แต่ผมมองว่าเป็นเพราะว่าบุญพาวาสนาส่ง ให้อุ๋งอิ๋งได้มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีบอสโจ ยมนินทร์ และก็ซ้อนุชนะครับ เป็นผู้ดูแล และก็ให้การสนับสนุน จั่งได้โด่งดังมาฮอดทุกมื้อนี้แหละครับพี่น้อง แน่นอนครับ บุญพาวาสนาส่งให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจนฮอดทุกมื้อนี้ จากหลายๆ สนามนะครับ จากหลายๆ เวที หลายๆ บ้าน ต่างบ้านต่างเมือง ที่อุ๋งอิ๋งได้ไปร้องไปลำ นำความสุขสู่พ่อพ่อแม่ FC ดังที่เห็นในหลังจากเปิดฤดูกาล ฤดูกาลนี้ครับพี่น้อง เล่นอยู่หม่องใดก็คนอาญะคือเก่า นี่ล่ะเขาว่าเป็นบุญ เป็นวาสนาที่สะสมมาแต่ชาติปางก่อนพุ้นล่ะ จั่งได้นำมาสู่ชาตินี้ให้ประสบความสำเร็จ อุ๋งอิ๋งนะครับ ผมว่ายังเป็นนักร้องแนวหน้า ที่อยู่ในยุคดิจิตอลนี่แหละครับพี่น้อง ยุคที่มีความเจริญนะครับ ที่หลายๆ ท่านอาจสิห่างหายไป บ่เคยเบิ่งหมอร้องหมอลำ แต่พอมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมา เริ่มหันเข้ามาสู่หน้าเวทีหมอร้องหมอลำ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ หลายปี หลายปีที่ผ่านมานะครับ บ่เคยเบิ่งหมอร้องหมอลำ อุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใด ได้ยินแต่เขาเว้าเขาซาเขาลือ ก็อยากไปเบิ่งแม่นบ่ครับพี่น้อง พอไปแล้วเทื่อหนึ่ง เทื่อสอง ก็ติดใจเด้ ติดใจนะครับ เพราะว่าการที่เป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นตัวตนที่บ่ได้เสแสร้งแกล้งทำ จั่งเฮ็ดให้หลายคนฮักในอิริยาบถต่างๆ ที่อุ๋งอิ๋งแสดงออกมาทั้งหน้าเวทีและก็หลังเวที บางคนนะครับพี่น้องไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งหลังเวทีกับหน้าเวทีนี่แตกต่างกันเลย พอขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้อง เหมือนกับเป็นคนละคน เปลี่ยนบุคลิกนะครับ จากเด็กน้อยหลังเวทีกลายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ สามารถเทคแคร์ทุกคนนะครับ ที่อยู่หน้าเวทีเอาอยู่เบิดครับพี่น้อง บ่ว่าสิแสดงอยู่หม่องใดคนเป็นหมื่นนะครับ ต้องบอกว่าบางสนามนี่คนเป็นหมื่น อุ๋งอิ๋งเอาอยู่ครับ ผมว่าบางที่นะครับ นักร้องรุ่นพี่นี่ครับ เจอคนหลายๆก็สิประหม่าเด้ผมว่า แต่อุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เวลาขึ้นเวทีความประหม่าผมว่ามันหายไปเด้ สามารถเอนเตอร์เทน เว้าพูดคุย หยอกล้อกับพ่อๆแม่ FC แฟนคลับหน้าเวทีได้อย่างสนุกสนาน ได้อรรถรสนะครับ ในการเว้าการคุยกัน นี่แหละผมจึงบอกว่าอุ๋งอิ๋งเลือกบ่ผิดครับพี่น้อง เลือกบ่ผิดอีหลี ที่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง การที่ไปอยู่วงอื่นบ่แม่นว่าบ่ดีเด้ครับพี่น้องนะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อน อยู่วงอื่นก็ดีนะครับ แต่ว่าบุญพาวาสนาส่งให้ได้มาอยู่นี่ อุ๋งอิ๋งจั่งได้โด่งได้ดังนะครับพี่น้อง อย่างที่เห็นกันแหละครับ ทุกๆสนามนะครับ อาญะแน่นอน บ่ว่าสิเป็นสังกะสีแตกก็แตกมาแล้วนะครับ ขายบัตรโดยบ่ได้ล้อมสังกะสี อุ๋งอิ๋งก็ขายมาแล้วนะครับ งานฟรี พี่น้องเบิ่งเป็นหมื่นก็ผ่านมาแล้ว งานอ้อมสังกะสี สังกะสีแตกนะครับ ลานแตกก็ผ่านมาแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง นักร้องที่อยู่ในยุคดิจิตอล ผมว่าเท่าที่เห็นตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับพี่น้อง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ปลุกนะครับ ปลุกให้ตื่นในวงการนักร้องหมอลำ อย่างที่เพลงมันบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่ครับพี่น้อง แม่นอีหลีครับ สามารถนะครับ นำวิถีชีวิตหมอร้องหมอลำกลับคืนมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน ผมเชื่อว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับ การไปเบิ่งหมอร้องหมอลำหลายๆ คณะ คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใด แต่ทุกมื้อนี้นะครับ หลายๆ คณะก็เริ่มมีคนกลับมาเบิ่ง เพราะว่ากระแสนะครับ ของหมอลำมาแฮง แล้วก็เป็นการแข่งขันกันในแต่ละวงนะครับ แข่งขันในเรื่องของคุณภาพทั้งนักร้อง คุณภาพทั้งเวที คุณภาพทั้งการแสดง และก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ดึงดูดพี่น้องทุกคน พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับหมอร้องหมอลำ ให้อยากเบิ่งหมอลำเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีการแข่งขันกันหลายนะครับ ในวงการหมอร้องหมอลำนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยครับพี่น้อง หมอลำมันบ่ได้ทะเลาะกันเด้นะครับ อย่าไปโยงกันนะครับ การแข่งขันกันเพื่อความสนุกสนานของ FC แฟนคลับเท่านั้นนะครับ คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ครับพี่น้อง อยากสิบอกทุกคนว่า เป็นนักร้องนะครับ ที่มีความอดทน อดทนมากนะครับ ผมก็บ่ได้อยู่ข้างอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดดอก เว้าจั่งซี้นะ มีไหมครับ มีไหม หรือว่ามีจักมื้อบ่ที่อุ๋งอิ๋งบอกว่า เมื่อย บ่อยากร้อง บ่อยากลำ บ่อยากแสดงแล้ว วันนี้หนูเหนื่อยนะ ขอร้องเพลงนิดเดียวได้ไหม ขอร้องเพลงหน่อยๆ เพลงได้บ่ มีบ่น้อพี่น้อง